วัสดีค่ะมาพบกับ Popeter Channel แล้วนะคะวันนี้เรากำลังจะไปไหนกันแม่แก้วเราเราไปไหนกัน
กรุงเทพมหานคร
กรุงเทพมหานครนะคะเมื่อวานเราได้มาซื้อตั๋วกันแล้วแล้วก็เราก็ได้ตั๋วกับเอ่อใบเอกสารรับรอง
Okay.
การเดินทางนะคะเพราะว่ามันอยู่ในช่วงโควิดด้วยเดี๋ยวเรากำลังจะเดินเข้าไปในสถานีรถไฟแล้ว ตอนนี้รถไฟก็ได้มารอเราแล้วเดี๋ยวไปเจอกันบนรถไฟดีกว่านะคะเพราะว่าด้านนอกมันเสียงดังมากค่ะทุกคน ไปจ้า
สามสิบสองคันที่สิบสามเดี๋ยวซ้ายมือเลยนะคะ
ผมอันดับที่อะไหรนะ ห้าหนูสิบสามแล้วเจอกันนะคะเราต้องแยกตู้กันนะคะทุกคนจะเดินไปดูว่าเราจะขึ้นตู้ไหนนะคะเพราะว่านี่คือประสบการณ์ครั้งแรกที่ไม่เคยขึ้นอันนี้ใช่เปล่าอันนี้ใช่ไหมอันนี้สิบสามใช่ไหมเดี๋ยวขอขึ้นไปก่อนนะจ๊ะ ใช่หรือเปล่า สิบสามไหมครับ ขอบคุณมากครับสิบสามสิบเก้าไหนเออคน นี่ไงมาเจอแล้วไม่เจอ เดี๋ยวขออนุญาตไปจัดของแบบนึงนะจ๊ะ นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราก็ได้อยู่กันบน รถไฟแล้วตอนนี้ชุมทางหาดใหญ่นั่นเองนะจ๊ะ
Okay.
แต่ว่าเราได้นอนเตียงบนที่สิบเก้าก็คือด้านบนนี้เดี๋ยวคืนนี้เราจะไปนอนด้านบนกันแต่ว่าตอนนี้คือเพิ่งได้หกโมงหกโมงกว่าๆเองเพราะรถไฟออกตอนหกโมงสี่สิบห้า นั่งคนเดียวอีกแล้ว เหงาจังเลยไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อดี เดี๋ยวรอดูนะคะว่าเราจะทำอะไรต่อ เอานะคะทุกคนคือตอนนี้ก็คือบนรถไฟเขาได้ประกาศว่าคือจะไม่มีของกินแล้วใช่ไหมให้เราซื้อตั้งไว้แต่ตอนนี้คือหนูไม่มีตังค์สักบาทหนึ่งอะ
โอ้ไม่มีเงินสด
แรงมากคือตอนนี้ไม่มีเงินสดในตัวเลยแม้แต่สักกระบาทเดียว ก็คือไม่รู้ว่าเขาจะรับโอนตังค์ไหม เดี๋ยว ไปซื้อของแป๊บนึงนะคะทุกคน ทุกคนครับเมื่อกี้คือว่าตอนเราไปซื้อข้าวเสร็จใช่ไหมแล้วทีนี้คือเราไม่มีเงินสดเราก็ได้โอนไปแล้วเรา ก็จะซื้อข้าวต่อแล้วทีนี้ร้านข้าวก็แบบไม่มีที่โอนเราก็เลยต้องไปกดตังค์แล้วตู้กดตังค์ก็อยู่ไกลมากคือแบบเมื่อกี้คือวุ่นวายมากอีดอกเป็นไฟไหม้เป็นอะไรที่ไฟไหม้จริงๆก็คืองงว่า อะไรของฉันขึ้นรถไฟครั้งแรกวันนี้ ก็ไฟไหม้อีกแล้วก็คืองงงงไปหมดงงทุกอย่าง อีกอย่างหนึ่งก็คืออยู่ห่างกับพี่ประมาณกี่ตู้พี่อยู่ห้าตู้ที่ห้าเราอยู่สิบสามก็คืองงมากอย่างหนึ่งก็คือนี่ขนม แล้วก็ ข้าวก็ซื้อเตรียมตั้งไว้แล้วก็คือคืนนี้ก็อยู่เฉพาะแต่บนเตียงก็จะไม่ไปไหนก็คือรออยู่กรุงเทพถึงกรุงเทพเลย ดีกว่าแต่ว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนรถไฟออกดีกว่าเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็คือรถไฟยังไม่ออกเลยก็คือน่าจะรอผู้โดยสารอื่นอยู่เพราะตอนนี้ก็ยังมาไม่ครบคนที่นั่งตรงข้ามก็ยังไม่มาเลย หรือว่าเขานั่งตู้เว้นตู้ก็ไม่รู้นะจ๊ะ ก็ตอนนี้นะคะทุกคนรถไฟก็ได้ออกจากสถานีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือลืมบอกว่าเราพูดดังไม่ได้นะคะเพราะว่ารบกวนคนอื่นเขานะคะ นี่นะคะคือรถไฟก็ได้ออก แล้วเดี๋ยวน่าจะไปจอดสถานีพัทลุงเพราะว่าถามมาแล้วว่าตรงข้ามเราก็คือเป็นคนพัทลุงนะคะที่นั่งกลับกับเรานะคะคือผู้โดยสารร่วมทางนั่นเองนะคะโอเคค่ะ เดี๋ยวรอเขาปรับเบาะให้ดีกว่าเนอะเดี๋ยวเราเข้าไปเมาส์ไปคุยไปทำอะไรกันบนเบาะนะจ๊ะโอเคค่ะ โอเคนะคะทุกคนคือตอนนี้ก็สามทุ่มแล้ว เตอร์ขอตัวไปนอนก่อนนะคะคือเจอกันพรุ่งนี้เช้าจ้า Good morning นะคะทุกคน ตอนนี้ก็แปดโมงเช้าแล้ว ตอนนี้ก็ รู้สึกว่าถึงหัวหินแล้วนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวเจอกัน โอเคนะคะทุกคนตอนนี้เราก็ถึงกรุงเทพมหานครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปหาพี่สาวของเราที่รออยู่นะคะคือตู้ที่ห้าแต่เราอยู่สิบสามเดี๋ยวเดินวนไปนะคะตอนนี้กำลังจะลงแล้วสิ้นสุดระยะเวลาตั้งแต่หกโมงสี่ห้านี่บ่ายโมงครึ่งคือเลทไปสามชั่วโมงนะคะทุกคนคือนั่งกันปวดก้นมากเดี๋ยวเราขออนุญาตลงรถไฟแป๊บหนึ่งนะคะเพราะตอนนี้คือวุ่นวายมากค่ะโอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ได้ลงรถแล้วนะคะนี่นะคะรถไฟที่เรา นั่งมาเมื่อวานนะคะแล้วก็ถึงมาขอเล่าก่อนว่าทำไมเลทสามชั่วโมงใช่ไหมคะคือระหว่างเอ่อรู้สึกว่าประจวบถึงนครปฐมเขาได้ ทำทางใหม่นะคะก็เลยทำให้รถไฟล่าช้าและตอนนี้เราก็ถึงหัวลำโพงไปที่เรียบร้อยแล้วแต่ก็สบายสบายมากบอกเลยว่าเป็นรถไฟที่สบายมากแต่ติดอย่างหนึ่งคือมันช่วงโควิดแหละเนาะคือมันไม่มีอาหารขายบนรถแล้วก็อย่างหนึ่งคือตอนนี้เรากำลังจะเดินไปหาพี่ที่อยู่ตู้ห้าที่เคยบอกไว้โอเคค่ะเดี๋ยวขอเดินไปหานางก่อนนะคะ โอเคค่ะนี้เราก็เจอพี่สาวเลยนะคะอยากถามว่าเป็นไงบ้าง
เหนื่อย
เหนื่อยมากถ้าเกิดว่าให้ มี choice ให้สาม choice กับการเดินทางมากรุงเทพคือเครื่องบินรถทัวร์รถไฟจะเอารถไฟเป็นอันดับที่เท่าไหร่
ช้อยสุดท้าย
รถไฟคือ choice สุดท้าย <laughs> แต่ว่าก็มันก็สบายเนาะ มันก็สบาย
สบายได้นอนเลย
ใช่มันได้นอน
ความสบายความสบายอะยกให้แต่ว่ามันช้าตรงที่รถไฟมันชอบ late อะ late ไปตั้งสามชั่วโมง
ใช่ ใช่โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินไปไหนอ่ะจะคือจะเดินหารถ
ไป ขึ้นรถไปขึ้น เอ็ม อาร์ ที
ใช่ไป เอ็ม อาร์ ที ต่อนะคะโอเคนะคะคือเตอร์จะจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเตอร์จะเดินทางไปบางแสนต่อนะคะทุกคนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่อยากแชร์ประสบการณ์ว่าการนั่งรถไฟมาครั้งแรกมีเอ่ออุปสรรคอะไรบ้างคือว่า มันก็ไม่มีสาระเลยนะคะขอบคุณที่ดูจนจบนะคะใครที่ดูจบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้เตอร์ด้วยอย่าลืมคอมเมนต์มา พูดคุยกันได้เสมอนะคะโอเคค่ะเราลากันที่หัวลำโพงนะคะบ๊ายบาย